อนุทินชาญวีรกูล
ขอความกรุณา
นะรองนายกพูดถึงเรื่องการปราบปรามผู้มีอิทธิพลฮะ
นะครับ
นะ คุณอนุทินเมื่อวานนี้บอกว่าในคุณชาดาเนี่ยพูดหลายครั้งชัดเจน
ให้
การกระทำใดก็ตามทำให้เกิดความไม่สงบเกิดความไม่มั่นคงเกิดความเสียหายต่อประเทศชาติ
ความ ขอความ
อืม
ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ค่ะ
เดี๋ยว
บังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด
ท่านก็พูดในสภา
ที่ประกาศเดินหน้าปราบปรามผู้มีอิทธิพลเนี่ย
อืม
ไม่ได้ไปทำอะไรอย่างอื่นที่ผิดกฎหมายเลยนะ
ใดๆก็ตาม
ค่ะ
ใช้วิธีการตามกฎหมาย
เกิดความ
ส่วนเรื่องการควบคุมอาวุธปืน
ไม่มั่นคงเกิด
นะ คุณอนุทินย้ำเมื่อวานนี้ใครพกปืนออกจากบ้าน
เสียหาย
ไม่ได้
ต่อประเทศ
ยกเว้นเจ้าหน้าที่ฮะ
ค่ะ
นะครับต่อส่วนรวมอย่างที่เรียน ตอนนี้ใครพกพาอาวุธปืนไปไหนออกนอกบ้านไม่ได้ยกเว้นเจ้าหน้าที่เจ้าพนักงานของบ้านเมืองที่ถูกต้องตามกฎหมาย ตอนนี้อาวุธปืนต่อให้มีทะเบียน นะครับก็พกพาออกนอกบ้านไม่ได้ต้องเก็บอย่างมิดชิดอย่างที่เรียนผมก็จะได้ ขอความกรุณา ทาง ฝ่ายปกครองนะครับ เจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย เราก็จะให้มีการออกตรวจตรานะครับให้ความปลอดภัยผมก็จะเห็นไหมครับว่าการมีปืนมันก็ทำให้คนอารมณ์ร้อนขึ้น ทะเลาะวิวาทถ้าชกต่อยกันก็ไม่เป็นไรแต่ฝ่ายที่มีปืนอยู่เนี่ยพอชกต่อยกัน
นะ พอมีปืนแล้วเนี่ยคนบางทีมันคิดถึงปืนมาอย่างแรกไง
อืม
พอไม่หนำใจพอ
ค่ะ
เวลาเรามีปืนไง
เปรียบก็ไป
โมโหขึ้นมาคิดถึงปืนก่อนไม่ได้ตั้งสติ
ขึ้นใน
ไม่ได้คิดวิธีอื่นที่หลีกเลี่ยงการปะทะ
นิติรัฐเราเป็นประเทศที่มีกฎหมาย
ใช้เหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดนะเนาะสนามไก่ชน
แล้วอีกเหตุผลหนึ่งท่านมทหนึ่งฮะพกปืนเนี่ยมันทำให้เดินไม่ค่อยได้เห็นเมื่อกี้เดินหนีบ
<chuckles> อย่าเอาไปซ่อนตรงนั้นสิ <laughs> แต่ก็ไม่ควรพกจริงๆแหละค่ะ
เอาไปซ่อนเดินหนีบ ก็เป็นอีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงนะหลังจากเกิดเหตุการณ์ที่พารากอน
ค่ะ
และอีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงตำรวจฮะ ในไทยครามนะได้มีการเผยแพร่แบนเนอร์โฆษกตำรวจ confirm ระเบียบใหม่ปลดล็อกทรงผมตำรวจ
อืม
รองผบ.ตร.ลงนามให้มีผลเร็วๆนี้นะ
ค่ะ
คือมีการเผยแพร่ระเบียบสำนักนายกสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
ค่ะ
ว่าในเรื่องทรงผมมาพูดง่ายๆนะ
อืม
ในรายละเอียดเมื่อวานนี้ฮะ นะสตช.เนี่ยเผยแพร่ระเบียบเครื่องแต่ง การแต่งเครื่องแบบใหม่แก้ระเบียบทรงผม
ค่ะ
ยกเลิกไอ้ที่ขาว3ด้าน ปล่อยผมยาวด้านบนไม่เกิน5เซนด้านหลังและหลังยาวไม่เกิน1เซน
อันนี้คือยกเลิก
ยกเลิก
อา
เอาละสิทีนี้
ค่ะ
เราจะเห็นตำรวจทรงผมตรงไหนทีนี้
ที่ก่อนหน้านี้พี่จำได้ไหมที่เขาทำบนโลกออนไลน์อะ
ทำไง อ๋อที่มีหลายๆทรงกันเหรอ
ปัดเป๋ได้ <laughs> ปัดเป๋ก็ได้อย่างนี้เหรอ
ก็ได้นะมันไม่อยู่ที่การทรงผมมั้งอยู่ที่การทำงาน
แหมมันก็ความเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างน้อยก็คือให้สั้นไว้ก่อนใช่ไหมคะ
นะ ไม่รู้สิว่าทรงจะเป็นยังไงนะ
อืมค่ะ
เดี๋ยวรอดูว่ามิติใหม่ของตำรวจไทย จะมี
<laughs> ไม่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 งามไม่งาม
แวะนิดเดียวไปฟังเพลงชาติกันให้ใจร่มๆเดี๋ยวกลับมาต่อกันนะ
ค่ะ ค่ะ